แต่ไม่ใช่ว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงเมื่อได้บริหารแล้วคุณจะหาวเอาเดือนเอาดาว เกิน พลังที่ตนเองมีในหน้ากระดานจะมาหาวเอาเดือนเอาดาวมาเอาประธานสภาไปด้วยนี่ผมว่ามันจะง่ายจนเกินไป ไม่ได้เห็นเพื่อนฝูงอยู่ในสายตาเลย ผมจึงออกมาสตาร์ทเครื่องเรื่องนี้โดยไม่ได้นัดหมายใคร คือตรงไปตรงมาไม่มีอคติ ไม่ได้สู้เพื่อตัวเองจะเป็นประธานสภา แต่สู้เพื่อให้เพื่อไทยยิ่งใหญ่ไม่ใช่ลูกน้องของพรรคการเมืองใด เราเหนื่อยยากมา ถึงอย่างไรเราก็ไม่สามารถให้ประธานสภาแก่ก้าวไกลได้เพราะคุณสูงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เมื่อมีข้อขัดแย้งในสภาทำยังไงครับ ก็เรื่องง่ายๆก็โหวตในสภา โหวตในสภา คุณได้เพื่อนฝูงร้อยห้าร้อยได้มากคุณก็ไปเป็นประธาน คุณได้น้อยคุณก็ไปเป็นอย่างมีแค่นั้นครับ ผมยังยืนยันว่าศักยภาพของคนของเราที่นี่ เรามีบุคลากรที่เหมาะสมมากกว่าเขา
สถานการณ์การเมืองในพรรคเพื่อไทยอยู่ในจังหวะที่หลายฝ่ายมองว่าผู้ชี้ขาดตัวจริงคือทักษิณชินวัตรมากกว่าแกนนำพรรคที่ออกมาเคลื่อนไหวในขณะนี้เพราะนับตั้งแต่ชื่ออดิศรเพียงเกษออกมาเรียกร้องกรณีตำแหน่งประธานสภาก็กำลังตกเป็นเป้าใหญ่จากผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลขณะที่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วและเศรษฐาทวีสินก็เป็นบุคคลในพรรคเพื่อไทยที่กองเชียร์พรรคก้าวไกลยกให้เป็นผู้ปกป้องรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยแต่อีกด้านก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าพรรคเพื่อไทยกำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ต่อตำแหน่งประธานสภาโดยมีชื่อภูมิธรรมเวชยชัยและอดิศรเพียงเกษเป็นผู้แสดงนำในเกมนี้ด้วยหรือไม่เพราะจากสิ่งที่ภูมิธรรมรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยออกมาแถลงว่าพรรคเพื่อไทยเห็นชอบให้พรรคอันดับหนึ่งได้เก้าอี้ประธานสภาส่วนพรรคอันดับสองได้รองประธานสภาทั้งสองคนถึงแม้ภูมิธรรมได้อธิบายถึงหลักการโดยไม่ได้หมายความว่าพรรคเพื่อไทยจะยกเก้าอี้ประธานสภาให้พรรคก้าวไกลเพราะขณะนี้ทั้งสองพรรคยังต้องพูดคุยหารือกันอีกครั้งแต่ก็เป็นท่าทีของอดิศรเพียงเกษยืนยันว่าตำแหน่งประธานสภาควรเป็นของพรรคเพื่อไทยหรืออย่างน้อยต้องใช้มติที่ประชุมสภาเป็นผู้ตัดสินส่วนอีกด้านก็เป็นแกนนำเพื่อไทยยืนยันว่าเรื่องประธานสภาเป็นความเห็นของสสส่วนใหญ่และยังไม่ใช่มติพรรคดังนั้นต้องรอการเจรจากับก้าวไกลในลำดับต่อไป อย่างไรก็ตามผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลก็ออกมาตั้งข้อสังเกตว่าสถานการณ์ของพรรคเพื่อไทยขณะนี้ทั้งภูมิธรรมและอดิศรมีการเขียนบทไว้ล่วงหน้าหรือไม่เพื่อต้องการให้เสียงสสเพื่อไทยในวงสัมมนาครั้งนี้ดังสะท้อนไปถึงการเจรจาต่อรองกับพรรคก้าวไกลซึ่งไม่ใช่แค่ประธานสภาเท่านั้นแต่หากหมายถึงเก้าอี้รัฐมนตรีในกระทรวงหลักด้วยและที่ผ่านมาหากย้อนไปดูปูมหลังของภูมิธรรมและอดิศรตั้งแต่ในวัยหนุ่มก็ถือว่าเป็นหัวหอกขบวนการคนหนุ่มสาวยุคประชาธิปไตยเบ่งบานในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ล้อมปราบนักศึกษาในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า จากนั้นเส้นทางชีวิตทางการบ้านและการเมืองก็ทำให้ทั้งสองคนถือเป็นมิตรสหายที่รู้จักกันมายาวนานกว่า ห้าสิบ ปีโดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อดิศรรับบทดาวไฮปาร์คเดินสายปราศัยทั่วประเทศจนเข้าตาทักษิณชินวัตรและเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จากนั้นภายหลังเหตุการณ์รัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อดิศรต้องเว้นวรรคการทำหน้าที่สสไปนานถึง สิบเจ็ด ปีจนได้เข้าสภาอีกครั้งในฐานะสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แน่นอนว่าความเป็นมิตรสหายระหว่างอดิศรและภูมิธรรมจากปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า จนมาถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังผูกพันรักใคร่กันเหมือนเดิมและชั่วโมงนี้ต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ไปตามบทบาทของตัวเองในความเป็นจริงสภาพภายในพรรคเพื่อไทยมีคนรุ่นเก่ามากกว่าคนรุ่นใหม่ถึงแม้สมัยนี้จะมีสสหน้าใหม่เข้ามามากขึ้นแต่คนเหล่านั้นก็เป็นทายาทสสบ้านใหญ่หรือคนในเครือข่ายบ้านใหญ่เท่านั้นทำให้การพ่ายแพ้ของพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลที่ผ่านมาไม่ใช่แค่เรื่องกระแสอย่างเดียวหากแต่มีเหตุปัจจัยภายในเรื่องการประเมินสถานการณ์ผิดพลาดของแกนนำพรรคทำให้ผู้สมัครสสต่างจังหวัดสอบตกหลายพื้นที่แน่นอนว่าทั้งภูมิธรรมและอดิศรมีบทเรียนจากการต่อสู้ตามความฝันของคนหนุ่มสาวมาก่อนจึงรู้ว่าความเป็นจริงกับความฝันมีเส้นบางๆคั่นอยู่ดังนั้นความเป็นไปของพรรคเพื่อไทยต่อการจัดตั้งรัฐบาลไปจนถึงตำแหน่งประธานสภาขณะนี้จึงอยู่ในสถานการณ์ที่ละเอียดอ่อนในทุกนาทีต่อเดิมพันของแกนนำพรรคเพื่อไทยรุ่นใหญ่ด้วยกันทั้งสิ้น